นี้คือสิ่งที่ Top Up Tourist คิดไว้เมื่อ10 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่วันนี้ Top Up Tourist พูดก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก10 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้น วันนี้เครื่องมือหรือแพลตฟอร์ม ITS มันจึงเป็นเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพที่ให้คนธรรมดาธรรมดาคนรากหญ้าทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ ใครเป็นเจ้าของเทคโนโลยีใครเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มคนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตสามารถร่ำรวยได้ เหมือนที่เราเห็นคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Facebook ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของอะไรครับ Line ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Shopee ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ Lazada นั่นคือแพลตฟอร์มที่เจ้าของรวยคนเดียว แต่วันนี้ครับ Top Up List จะทำให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่หลักพัน สูงสุดเท่าไหร่ครับ 16,000 เท่านั้น ท่านไม่ต้องไปลงทุนงานวิจัยท่านไม่ต้องไปนั่งเสียเงินสร้างเทคโนโลยีสร้างแพลตฟอร์มที่ต้องใช้เงินเป็น10 ล้านร้อยล้านอีกต่อไป เพราะสิ่งยากๆเหล่านั้น Top Up List สร้างไว้ให้ท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขอให้ทุกท่านมั่นใจครับเพราะ Top Up List เรามองไปในโลกอนาคต วันนี้เราคือบริษัทแรกในโลกนี้ ที่คิดค้นแพลตฟอร์ม ITS แล้วให้ท่านไปรวบรวมทรัพยากรมนุษย์ทั้งโลกให้มาเป็นทรัพย์สินของตัวเองได้ นะครับ นี่คือธุรกิจที่มันจะเป็นครับ แตกต่างจากระบบทุนนิยม เราไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นปลาใหญ่กินเล็กแต่เราเป็นธุรกิจที่เรียกว่าปลาเร็วกินปลาช้า เพราะฉะนั้นวันนี้ครับใครช้า นั่นหมายความว่าทรัพยากรมนุษย์ของท่านก็จะถูกคนอื่น แย่งชิงไป ใครคิด นาน ใครคิดไปฮะ ซับซ้อนคิดเยอะ ไปฮะก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง วันนี้ครับธุรกิจเราไม่ได้วัดกันด้วยเงินทุนแล้ว วัดกันด้วยวิสัยทัศน์ครับ ทุกท่านมีวิสัยทัศน์ไหมครับ มีแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับคือโอกาสของทุกๆท่านแล้ว และธุรกิจของเรานะครับได้วางแผน นะครับให้กับทุกๆคนสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้ทุกคนแล้วนะครับไปในอีก5 ปี10 ปี หรือ100 ปีข้างหน้า ถ้าผมไม่ต้องการสร้างธุรกิจของอัพตุลิสนะครับให้ตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนผมคงไม่ลงทุนสร้างรีในขับที่เป็นมูลค่าหลายร้อยล้านหรอกครับ เพราะนั่นจะเป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่มั่นคงถาวรเคียงคู่กับสมาชิก Top Up Tourist รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น จนไม่มีวันจบสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะสร้างธุรกิจเราให้มีอายุยืนยาวนับร้อยปีพันปี ก็คือนั่นคือการร่วมแรงร่วมใจและความสามัคคีและความเชื่อและความศรัทธาของพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ เป็นพิธีที่อันทรงเกียรตินะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะฮะผมก็จะขอคืนนะครับรายการให้กับพิธีกรนะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับและเดี๋ยวตอนท้าย ขอให้ทุกท่านร่วม อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของ Top Up Tourist ในครั้งนี้เพราะการประกาศ big surprise ครั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็นไงครับหลายคนช็อกคาที่นั่งโอเคครับ